โอเคครับผมทุกคนนะอยู่กับ Evade ด่าน Jungle มาดูกันว่า Evade 2.0 นั้น Jungle มันจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนนะอันนี้คือด่านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งด่านที่พี่ชอบมากๆเลยสำหรับด่าน Jungle นะฮะทุกคนมันคือป่ามันป่าจริงๆอ่ะ ภาคเก่านี่คือมันไม่ป่าเลยครับมันโล้นแต่รอบนี้คือมันป่าเต็มไปหมดนะครับต้นไม้เยอะมากๆแล้วก็มี แม่น้ำปะแล้วเราอุ้ย และว่าโอ้โหแล้วว่ายน้ำได้ด้วยดำน้ำได้ด้วยครับสำหรับน้ำนะฮะแต่ที่เพิ่มเติมนะครับผม จำได้เปล่าที่เราแบบข้ามสะพานมาแล้วแถวนี้จะเป็นแคมป์ฮะแต่ตอนนี้ไม่มีแคมป์แล้วแต่ว่าเพิ่มเติมคือมีถ้ำให้เราสำรวจฮะ
ว้าว
นะครับเข้าไปเลยดีกว่าครับว่าในถ้ำมีอะไรโอ้โห ทุกคน เนี่ยมันจะมีกับดักไหมเนี่ยนะครับ อุ้ยนี่มันมีออร่าแดงๆด้วยครับมันคืออะไร อ๋อข้างล่างเป็นลาวา ถ้าเราตกเราน่าจะตุยเลยนะทุกคน เสียเลือดแน่ๆ อ๋อดูเหมือนว่าวิหารแห่งนี้คือมันอยู่ใต้ภูเขาไฟไง มันอยู่ใต้ภูเขาไฟครับมีลาวาทะลักมาด้วยนะครับแล้วก็มีรอยแตกร้าวนะฮะมันก็เริ่มจะพังแล้วล่ะวิหารแห่งนี้มันเป็นเขาวงกตขนาดย่อมๆเลยถ้าใครจำทางไม่ได้นี่คือ มีหลงทางแน่ๆทุกคน โอ้ยมีรถด้วยนะครับผมมีรถ พี่ขี่ได้ไหมอ่ะพี่อยากขี่รถมากเลย นะครับขี่ไม่ได้ โอ้โหขี่ได้แต่รถถังอีโมดว่ะเสียดาย ดูเหมือนว่าพี่จะเจอห้อง แบบนี้ด้วยครับ โอ้โหเหมือนจะเป็นบัลลังก์ของพระราชาของวิหารแห่งนี้ครับทุกคนสภาพเนี่ยคือคล้ายๆกับด่านในนี้เลยครับเอริดรูนเลยครับผมทุกคนจำกันได้ไหมเหมือนเป็นห้องลับของเอริดรูนเลยครับผมพี่เชื่อว่านะครับผมแต่ละสถานที่แต่ละทวีปเนี่ยพี่ว่าวัฒนธรรมมันก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับผมจะเป็นห้องโถงและตรงกลางก็จะเป็นบัลลังก์ นะครับผมและด้านข้างนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวกเป็นคบเพลิงนะครับผมถ้าไม่มีคบเพลิงนี่จะมืดนะฮะ <laughs> นะครับอุ้ยตรงนี้มีแอ่งน้ำว่ะ อุ้ย สวยจัดทุกคน โอ้โห มันเป็นปล่องที่พังนะครับแล้วก็แสงจากข้างนอกนี้ส่องมานะครับแล้วมีสายรุ้งกินน้ำนะฮะ โอ้มีถ้ำด้วยนะ ถ้ำนี้เขาเรียกว่าอะไรถ้ำนี้น่าจะไปเชื่อมกับทางข้างนอกนะครับบันไดตรงนั้นก็จะเป็นทางออกโอเคดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรทางนั้นเราเดินออกไปทางนี้เลยดีกว่าครับ นะในส่วนของวิหารนี้ก็ค่อนข้างจะซับซ้อน โอ้โหเหมือนเป็นรังมดเลยว่ะทุกคน เหมือนเป็นรังเลยอ่ะเหมือนเป็น รังปลวกรังมดเลยครับ เอาอันนี้พี่กลับทางเดิมอะ โอ้ยมีเห็ดเหลืองแสงด้วย เห็ดเหลืองแสง โอ้โหแล้วทางนี้มันยาวไปถึงไหนเนี่ยทุกคน มันยาวไปถึงไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ บอดดักหน้าทางเหรอ โอ้โหถ้าเราคานกลับไปในถ้ำนี้เราตายแน่ครับเรา คานออกดีกว่า โอ้ยขอความช่วยเหลือด้วยครับ โอ้โห อยากรู้ว่ามัน โอ้ยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยโอ้ <laughs> ล้มไปตามๆกัน ช่วยด้วย อุ้ยขอบคุณนะ นายช่วยตรงนี้แหละนะครับ อยากรู้ทางออกโอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ my god ทางก็แคบโอ้ ผีก็ขยันลงมาซะด้วยนะประเด็นน่ะ โอเคเกิดใหม่แล้วครับผมทุกคนดูเหมือนว่ารอบนี้จะเป็น special round แล้วด้วยนะครับก็ลุ้นกันต่อไปนะครับว่าเราจะได้ special round อะไรต่อ Transparent ด้าน Transparent คืออะไรอะ Lexbot are invisible are and reveal เหมือนมันล่องหนเหรอ ล่องหนอัปเกรด แต่พี่อยากรู้ว่ารูตรงนั้นน่ะคือมันไปมันอยู่จุดไหนของข้างนอกนะครับ เนี่ยพี่ก็คงต้องขอออกไปข้างนอกก่อน นะฮะ โอเคครับผมเรามาอยู่กันข้างนอกแล้วฮะ เรามาอยู่กันข้างนอกแล้วพี่อยากรู้ว่า ไอ้รูตรงนั้นน่ะมันไปโผล่ที่ไหนนะครับ เอ้ยรูอยู่ไหนนะรูอยู่ไหน พี่หาดูไม่เจอเลยครับตอนนี้ อ๋อนี่ไง อ๋อคือรูตรงนี้ครับผมมันอยู่ตรงนี้นี่เอง ถ้าอยากให้พี่รีวิว map อะไรนะครับหรือให้พี่ไปสำรวจอะไร map อะไรนะครับผมอย่าลืมมาเม้นบอกกันได้นะฮะถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยครับและใครสนใจอยากซื้อเสื้อพี่ลิงก์ก็อยู่หน้าโปรไฟล์นะครับผมอย่าลืมมาจอยกลุ่มแล้วก็มาซื้อเสื้อพี่ได้นะฮะมาอุดหนุนกันได้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับ